ครับบอกชื่อนามสกุลดังๆครับ
สุภชาติทรงแก้วครับ
ปัญหาคือ
มันร่างกายมันเจ็บออดออดแอดแอดครับ
เจ็บร่างกายครับ
ครับผม
ครับผม
เจ็บทั้งตัวเปล่า
ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลยครับมันในโลกนะ
ทั้งตัวเลยครับ
เจ็บทั้งตัว
ครับมีแท้งหนึ่งหลุดหนึ่งแล้วก็สักยันต์ครับ
หนึ่งแท้งหนึ่งหลุดอ่า
ขอรับ
สักยันต์
ขอรับ
เขียนว่าเสือกสักยันต์พุทธคุณเต็มตัวใช่ไหม
ครับผม
อ้าวท่านเทวดา เด็กสองคนยังอยู่ ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สักยันต์พุทธคุณมีอะไรหรือเปล่า
มีแน่นอนแหละนะ หากผู้คนนั่นแหละคราสักยันต์สิ่งนี้หนาไว้ในตัว ไม่มีศีลไม่มีธรรมแหละท่านเอ๋ยจะเดือดร้อนเลยนั่นแหละหนอ หากว่าใครมีสักตรงนี้พอ ต้องมีศีลหนอรักษาศีลนั่นแหละ
อ้าว
สวดมนต์ภาวนาอีกท่านเอ๋ย ให้พลังจิตเลยนั่นแหละหนอ ส่งเข้าไปในตัวพอ นั่นแหละนะจะคุ้มครองนั่นแหละเอ๋ย
ณเวลานี้ถ้าไม่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรสิ่งที่สักก็จะย้อนกลับทำให้เกิดความ เจ็บปวดทั้งตัว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เดือดร้อนทั้งชีวิตใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะศีลห้าต้องครบนั่นแหละครับ
ของ ของสูงส่งพุทธคุณนะ แต่ว่าเราไม่ได้บูชา แล้วก็กราบไหว้ทำพิธีสูงส่ง ก็เลยกลายเป็นโทษไปเลยอ่าจะแก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้าง
ต้องบวชห้าสิบวันแหละท่านเอ๋ย
ห้าสิบวันเด็กสองคน
ไม่ใช่เลยเฉพาะสักยันต์
เฉพาะสักยันต์ครับ
เฉพาะเรื่องสักยันต์นี่นะ ห้าสิบวันและเด็กสองคนล่ะ
เด็กสองคนสามสิบวันแล
สามสิบบวกห้าสิบเป็นแปดสิบวัน
ขอบวชเป็นขอบวชเป็นพระเลยได้ไหม
บวชได้หรือเปล่า
จะขอบวชเป็นพระได้ได้ไหมครับ
ไปบวชได้เลยเป็นพระยิ่งดีใหญ่เลยเด็จะตั้งใจไปบวชอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
อ๋อตั้งใจ
ขอไปบวชเป็นภิกษุสงฆ์เลย ทั้งชีวิต
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย
ทั้ง
ทั้งชีวิตเลย
ทั้งชีวิตเลยนะ
ก็ก็ดูก่อนช่วงหนึ่งพรรษา
ดูดูก่อน
ขอหนึ่งพรรษาครับ
สักหนึ่งพรรษา หนึ่งพรรษาก็เก้าสิบวันแล้วครับ
อันนี้มันแปดสิบวันหนึ่งพรรษาเก้าสิบวันอยู่แล้วอ่า
ครับผม
ตกลงก็ขอหนึ่งพรรษาก่อนไม่รับปากกันตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่าแต่เทวดาเตือนว่าถ้ามีศักมาจะต้องบำเพ็ญทั้งชีวิตเลย
ครับ
เพราะนั้น ถ้าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามก็ต้องไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทั้งชีวิตตามนี้นะ
ครับ
อ่าท่านเทวดามีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามเรื่องบุตรชายหน่อยครับ
เรื่องไม่ทราบ เรื่องแท้งยังไม่จบเลย
เดี๋ยวแทงไม่จบ
ก็
เอาเรื่องแท้ง
ก็แทงเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้
ก็นี่ไงเด็กแท้งสาม
ไม่
นะครับ
ไม่ไม่ไม่เด็กแท้งก็สามสิบวันไงกับเด็ก
ทราบชื่อเลยครับ
อ่า
คลอดกำหนดสามสิบวันใช่ไหม
อ่า
แล้วก็
ยังไม่ทราบ
พุทธคุณอีกห้าสิบวันใช่ไหม
ขอรับชื่อยังไม่ทราบ
ก็เป็นแปดสิบวันไง
ขอรับชื่อ
คราวนี้ชื่อกับอาหารการกินของเด็กน้อย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
ทราบไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบขอรับ
ไม่ทราบเลย
เป็นชายหมดแหละท่านเอ๋ย
สองชายอันนี้เป็นลูกเขาด้วยป่ะ
ลูกลูกคนนู้นด้วยครับแฟน
ก็จะมาช่วยกันเรื่องเด็กหรือไงหรือว่าคนเดียวเหมาไปเลย
แล้วเดี๋ยวช่วยกัน
ช่วยกันครับ
ช่วยกันเฉพาะศักดิ์เนี่ยช่วยใครช่วยไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าสักเดี๋ยวผมทำผมเองครับ
ศักดิ์ต้องรับผิดชอบเอง
ครับผม
แต่ว่าเรื่องเด็กเนี่ยสองคนแบ่งกันรับผิดชอบ
ครับผม
คนละสิบห้าวัน
ก็ก็ผมผมบวชนั่นแหละอุทิศให้หมดเลยฮะ
ก็บวชอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าอ่าอ่า ขอชื่อและก็อาหารการกินด้วย
ครับหลวงตา
เธอเป็น ลูกหลุดหรือลูกแท้ง
ลูกแท้งครับ
งานลูกแท้งอ้าวสองชายเลยใช่ไหม
ครับ
ชื่อมา
ชื่ออนุพงศ์ครับ
อนุพงศ์ครับอนุพงศ์
อนุพงศ์อ่า
กับอภิวัฒน์ครับหลวงตา
อภิ อภิวัฒน์
อธิวัฒน์อ่า
ครับ
โอเคกินอะไรจ๊ะ
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
กินโจ๊กครับกินข้าวต้มกินต้มเลือดหมูกินขาหมูกินข้าวมันไก่กินผัดไทยกินหมูหยอง ครับ
อ้าวโอเคน้ำหนมเซเว่น
ครับ แซนด์วิชด้วยนะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
มีเบอร์นั่นด้วยนะในเซเว่นนะหลวงตามีซาลาเปามีแซนด์วิชด้วย
ซื้อเยอะๆหน่อยแล้วกัน
มีพายด้วยนะหลวงตาพายพาย
เอ่อทุกอย่างอะเห็นอะไรก็น่ากินซื้อเข้าไปเลย
ครับ
ใส่บาตรพระ
ครับผม
เข้าใจเปล่า อ้าวตามด้วยเสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับหลวงตา
ชื่ออะไร
อืมเขาจะพาไปบวชนะ จะใส่ชุดอะไรล่ะหลวงตา
ชุดขาว
ชุดขาว
ชุดขาวเลยเหรอ
เออก็เขาไปบวชก็ไปบวชกับเขาเลยไง
ได้ครับหลวงตา
ชุดขาวเด็กสองชุด
ครับ
ตามนี้
มีรองเท้าด้วยนะหลวงตา
เออครบชุดรองเท้าด้วย
อ่านหนังสือสวดมนต์ด้วยนะครับ
ครับ
ปล่อยสัตว์
ต่อครับหลวงตา
ว่าไป
ไปผมสามตัวขอให้ผมสามโลพอแล้วครับ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
สองคนหนึ่งชุดเองเหรอ
ก็ไปด้วยกันไงหนึ่งแท้งหนึ่งหนึ่งหลุด
สองชุดไม่ได้เหรอครับหลวงตา
ฮะ
สองชุดไม่ได้เหรอ
ไหวไหมครับ
ไหวเปล่าเงินทองไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
มันไม่ค่อยมีครับชุดเดียวไม่ได้เหรอ
ตอนนี้มันก็ติดติดขัดขัดอยู่แล้วแล้วเป็นโรคอีกเยอะแยะ
ทำบุญยังขี้เหนียวอยู่นะ
อืม
มันไม่มีมีก็ให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สงสารเขาบ้าง ตามนี้
เนาะ
ไหนๆเขาจะไปบวชแล้วเป็นพระใหญ่แล้วไง
แต่หลวงตาต้องบอกนะเป็นพระใหญ่รับไม่ได้นะ
เป็นพระก็ห้ามนอนห้ามหลับด้วย
ก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันครับ
ปฏิบัติเหมือนกันนะ
ครับ
ตามนี้
จะรอดไหมเนี่ยหลวงตา
เอาใจช่วยให้มันรอดแล้วกันอย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่ร้าย
หนูมองเห็นอนาคตมาทางไกลอ่ะหลวงตา
อย่าไปหลับอย่าไปนอนนะ
ผมปฏิบัติอยู่แล้วครับเพราะผมเคยบวชมาผมไอ้นั่น
เคยบวชมาอยู่แล้วเขามีอุปนิสัยนักบวชอยู่แล้วอย่าเมออย่าลอยด้วย
ครับผม
ใช่เปล่า
ผมเคยบวชปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ปฏิบัติบำเพ็ญอยู่แล้ว
ครับผม
อ่างั้นสบายใจได้เคยผ่านงานมาแล้ว
หลวงตา
ไม่เชื่อใจเหรอ
อืม
เฮ้ยครั้งนี้ต้อง ต้องมั่นใจหน่อยหนึ่งเต็มที่เปล่า
เต็มที่ครับ
อ่าเต็มที่ก็เต็มที่ อ่า
ครับ
ตามนี้บ๊ายบาย อย่ามองโลกในแง่ร้ายเดี๋ยวมันเศร้าเกินไป ชีวิตจะมีความหวัง
ครับ
บ๊ายบาย
ครับคุณดอกไม้
ถ้าไม่ได้ไปมาหาหลวงตาอีกนะ
ก็เดี๋ยวมันก็มาเองแหละถ้ามันไม่ได้ไปตามนี้
ครับหลวง
บ๊ายบาย
ครับหลวงตา